สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOJIKING วันนี้เราจะมา ReviewGodzilla ในอนิเมะตัวใหม่นะครับ ปี 2021 ก็คือตัวนี้นั่นเอง มันคือ Godzilla Ultima จาก Godzilla Singular Point นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา 1,200 หรือไม่ก็ 1,300 นะครับ ก็มันจะมีป้ายแถมมาด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วตรงนี้ก็จะมีข้อมูลที่เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมอ่านไม่ออกหรอก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปหน้าตาของมัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูปใหม่เลย มาดูที่รูปร่างหน้าตาของมันดีกว่า ตรงนี้เป็นหน้ามัน หน้ามันก็จะเป็นมีเขี้ยวตรงนี้อันใหญ่ แล้วก็มีฟันหลายๆซี่เลย แล้วด้านในก็มีฟันอีก แต่เขาไม่ได้ลงสี แล้วตรงนี้ก็แขนที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีประมาณกี่นิ้วนะ4 นิ้วน่าจะได้ โอเค แล้วตรงขาก็ขามันจะใหญ่มาก ซึ่งขามีเล็บ4 นิ้วถ้านับตรงนี้ด้วย แล้วคลิปหลังก็เหมือนใบไม้มีคล้ายๆเส้นเลือด แล้วก็หางค่อนข้างยาว แล้วก็ตรงคลิปหลังตรงนี้ก็เหมือนปะการังนะ ตรงนี้ก็เป็นเรียกไม่ถูกอ่ะ มันอาจจะเป็นหนามก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นหนามเหมือนกัน ตรงนี้เป็นหนามตรงแผงคอ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าประวัติมันยังไง ตัวนี้ก็ยังไม่มีประวัติมาก เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ออก แต่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์ เพราะตรงนี้เหมือนไดโนเสาร์พันธุ์ไทแรนโนซอรัส หรือพวกจำพวกกินเนื้อแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นไทแรนโนซอรัสก็ได้ แล้วก็ตรงฟันตรงนี้จะมีเขี้ยวที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกับจะไอเสือเขี้ยวดาบ ซึ่งเกี่ยวกับก็อตซิลล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือหางมันค่อนข้างยาว แล้วก็ตัวน่าจะประมาณ 70 เมตรเท่าที่ผมคาดการณ์นะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีป้ายด้วย 2021 เป็นรูปของคิงโกจิ โอเค ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ตามันก็เป็นตาขาวเลย เพราะว่าเขาน่าจะลงสีไม่ได้เพราะมันเล็กมาก ตรงหางก็มีเกล็ดอย่างมันดู อันนั้นดี มันดูระเบียบดี ผมก็ชอบนะ ตรงนี้ก็เป็นริ้วๆลอยๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นแผง ไม่ใช่แผงสิเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างแหละตรงนี้ก็ทำไมปากมัน มีรอยตรงนี้ แล้วปากมันค่อนข้างที่จะสามารถเปิดได้กว้าง กว้าง ผมพูดไม่ค่อยชัด ตรงนี้ก็คล้ายๆคิ้วหรือเปล่า โอเค ตัวนี้หมุนหางไม่ได้ แล้วก็มีจุดขยับตรงที่ แขน หมุนได้แบบนี้ แล้วขาก็หมุนได้หมดเลย แบบนี้ครับ แต่อย่าไปทำมากนะ เดี๋ยวขยับไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเขียน ว่า Toho แล้วก็ตรงนี้ก็ Made in China ตรงนี้เขียนว่า 2012 ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ผลิตยางหรือเปล่า โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ขอให้ subscribe และกดไลค์ กด แชร์ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรีวิวต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ